บบไฟนี่ให้ลังเทียกับช็อตผู้ขาสักกะโยงลงธรรมาสก็มี <laughs> เอ้ย อาวันนี้ก็เป็นเวลาสุดท้ายทางเฮาก็สิเก็บสายหยังก็เก็บสายจะสะเฝ้าเก็บสายเหี่ยวนี่ก็พอ อาสาตัวเด้อสาธุถอนเทพบุตรเทพยดาเทพอาหักพลรักษาอยู่ในเคหสถานภูมิสถานบ้านเกิดเมืองนอนบ้านเก่าเมืองเดิมของคุณแม่ท่องล้วนศรีสุข หากว่าดวงจิตวิญญาณของคุณแม่เฮาสถิตอยู่แดนใดก็ให้รับรู้รับทราบในเด้อเมื่อนี้คุณพอเกินตลอดลูกและหลานจงบุญกุศลไปหาทรงพระลาไปให้หากว่าได้ทราบข่าวแล้วก็เฝ้าเข้ามา เข้าสู่ปรำนี่ละหากแต่มาบ่ได้ก็ฝากกับเจ้าแม่ธรณีชี้ทางสี่ปองเทพบุตรเทพยดากะชี้ทางสี่ปองให้แม่มาเด้อ มาดเน เกิดกับตายนายกับข้า ก่อกันมา ตลกจอม โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อเมืองบ่ตายนั้นบ่พ่อแม่นหาได้กะบ่มี นี่ที่น้อเพิ่นยังว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่น เล่นเห็นพวกดังละครหนังน้อแม่น้อ แม่ท้องล้วนเอ้ยแนวโมนั้นใส่หยังก็แสดงกันแต่งเองให้เป็นเรื่อง บาดคุณแม่ท้องล้วนสีสุขนี่แล้ว ตายจนมืดตายจนเสียง เหลืออยู่เพียง แต่สาดเอาแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ตายจากโลกตายจากเต้าจากของเขาที่แต่งมา แม่เอ้ยแม่มาตายไปแล้วโลดบ่คือตั้งแต่ตอนเจ้าไปกา ยังมีมือสิกลับมายังมีมือ สิปืนตื่น แม่เอ้ยแม่บาดปะไทยเงินเอินเพิ่นไปหาเที่ยวข้าก็ยังคงนอกไว้มา แม่ท้องล้วนเอ้ยคันว่าแม่ไปไหน ยังสิได้กลับมา คันนี้แม่ไปนะยังสิได้กลับบ้าน เกินบาทรมันไอ แนวว่าแม่เฮามาตายบ่มีมือสิเปิ้นเตือน เอ้ยเด้ พอประมวลเอ้ย พอส่วนเอ้ยแม่ของเอาบ่มีมือว่าสิปืนขึ้นมาได้ดอกดังหลัง แม่เอ้ยแม่ท้องวันเอ้ย โลกของแม่มาเก็ดตันตั้งแต่ขังเมียง ญาติพี่น้องของแม่ มาเก็ดเห็นตั้งแต่ขันแต่ข้าวก่อนมาทันตายเด้อ เคยอาศัยไพ่เพียงเปิงกันกยันสวย ตั้งแต่ข้าวว่าทันมวยการ งานแมวบ่ขานก่อนอ โอไทยเอ่ยสมัยเอ่ย บ่ไรเอ้ยมากินนอดเดนอตั้งแต่ก่อนเคยกินข้าวดอกความฟ้าเคยกินปลาดอกความถ้วยเคยกินกล้วยดอกความบี แม่ท้องวันเอ้ยลูกของแม่บ่ว่าสิเป็นประมวลบุญส่วน อุทัยสมัยบัวไหลจิตหอดหลายตั้งแต่กิ่งแต่ลูกแม่ยังเป็นเด็ก แม่เอ้ยแม่แม่ยังบายแพ้ผาดกะผาดมีอยู่มี บัวไหลกินบ่เป็น ที่แม่ อังล้วนก็ยังปอน สมัยนั่งสมัยนอนบ่หลับตัวเจ้าก็ยัง กอมอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ถนอมเลี้ยงประมวลบุญส่วนอุทัยสมัยจนว่าใหญ่ ยามลูกแม่นั้นใหญ่แล้วมาไต่จ้อยจากลูกไป นี่ยังปล่อยตั้งแต่พอเกินกับลูกลูกนี่เล่าไว้ ให้ให้หำละกำลูกว่าเด้น้อ หาความสุขบ่ มี เลย แต่เจ้าตายไปแล้ว โตกลางเกินลูกกับฝันยันนา กลางแม่นมา ลูกกะเบิ่งตั้งแต่ลูกแม่ท้องล้วนเอ้ย แม่เอ้ยแม่ลูกของเจ้านั่นแม่ ลูกผู้ใหญ่ลูกผู้กลางยกมาจูบข้างขวา สมัยบัวไหลยกลูกแม่ขึ้นมาจูบข้างซ้ายบ่ายแล้วก็เราบ่อยากวาง ในแม่นี่พอเกินกับลูกลูกจิตหอดเจ้าหลายจังได้พาลูกสาวลูกเคย ลูกสายลูกสะใภ้ได้สร้างอุทิศส่วนกุศลหา ให้แม่มา น้องรับกะส่วนบุญนำด้วย ว่ามาเด้ ว่ามาเด้อแม่ท้องล้วนสีสุขเอ้ยแม่นมาวิญญาณเจ้าอำหนึ่งน้องเรียนน้อยกะตาม ยาอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่อยู่หน้าโลกเหลือปากปลายโถเจ้าดอกรับฟังหนึ่งว่ามาเด้อ มาเด้อ แม่ท้องล้วนสีสุขเอ้ยแม่นวิญญาณของเจ้า มาทางกำแดนให้กะตามสร้างอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่มาบ่เห็นรูปร่างดอกพงเสื้อกะบ่เตรียมนี่ เดือว่าในแม่นี่เป็นมือแม่นมาใจ แนวใดใดพอเกินกับลูกลูกของเจ้าก็ได้หามาคบกันแต่งมารอทาง ว่ามาเด้ อีพ่อ อีแม่เอิ้นใส่กันแน่เด้อ มาเด้อแม่ท้องล้วนเอ้ย โอ้ยน้อแม่ในแม่นี่กันแม่มาฮอดแล้วแม่ก็อย่าได้ย่านในเดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาลอกกันโยตามใส่หัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมัน สิคำเด้อแม่เด้อ แม่ท้องล้วนเอ้ยมาฟังเทศฟังธรรมน้ำพวกลูกและเต้ากันของเจ้าอย่าอยู่ดน แม่เอ้ยแม่กันจะมาหอดน้ำให้เจ้าไตกว่ามาเด้อละแม่กันจะมาหอดให้อย่าไปสนมนป่ายากา ขันจะมาทางหน้าอย่าไปสนมนป่าเขา แม่เอ้ยแม่ไอ้แม่มาเรากินข้าวบ้านข้าวลูกสาวน้อยบ่ไหลนางลูกเจ้า แต่ง แม่เอ้ยแม่อยากกินออมอยากกินแกงแนวใดเองลูกไส้ใหญ่ลูกไส้กลางลูกเคยใหญ่ลูกเคยกลางลูกเคยลางลูกสาวผู้น้อยกายกูสู่แนว ในแม่นี่ดวงวิญญาณแม่ต้องล้วนก็สิมาดอกถึงแล้ว เสียงแซวแซวญาติพี่น้องกระสมเสินลูกของเรา ลูกชายลูกไข่ลูกสะใภ้ลูกเขยลูกสาวกำลังลุกขึ้นหาไฟมาผูกแขนไปเด้น้องอีพ่อเอ๋ยอีแม่เอ๋ย ในแม่นี่เอาไฟมาคล้องแขนหลวงพ่อไว้เป็นตัวแทนกันเด้อแม่เป็นตัวแทนที่แม่ท้องล้วนพวกปนหมดหมอดเมียนกันตายเต็มนอกจากป่า ว่าโวนอกันเป็นมาถึงแล้วก็สิไหวพระพรแก้วพระพรใส่เบิ่งจักหน่อยสิไหวให้อีแม่ล้วนผู้เล่าหมดหมอดเมียนกันไปแล้วว่าเต่ามาสาธุเด้อเด้อละแม่กันแม่นเจ้าตกทุกข์ไก่พ้นจากทุกข์ดอกนี้เด้อ กันไม่แม่ถึงสุขไก่สุขยิ่ง ยิ่งกระสมดังใจปองให้ได้ไปเมืองแม่นโอ้ย โซสวรรค์บนฟ้าเทวดามาล้อมกันเป็นแถวทันทีบุญจะมีมากล้นกุศลสร้างจึงเป็นหลายแม่ท้องวันเอ้ยศาสตร์ที่มาไว้หน้าพระสิอ่านลงมาโปรดกันไม่โทษเจ้าบ่มี ก็มาเป็นเมียของอีพ่อเกินแล้วมาเป็นแม่ของลูกเต้าดังเขาแน่เด้อเจ้า หนึ่ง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 เอ แม่ เอ้ย เมื่อเราไปพอสิผูกแขน กันเมดแล้วก็สิเศร้าเด้อกับท่านเมดกะถ่าอยู่เฝ้ามาเด้อ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยน้องเอ้ยน้อง อาไว้พ่อในคุณแม่ ท้องล้วนเรียบร้อยสิแถมไม่พ่อเกินเบิ่งกันนะตลอดลูกและเต้ากันของเจ้ากระดังกัน สาธุเด้อพ่อเกินเด้อการทำบุญมือนี่ไก่ซาตึง ตึง กะให้ดังปง ปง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 ดังปงปงฟ้ากระดังในเมืองไทยแน่เด้อได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงสายฟ้าให้พระลาน้ำโยกุศลโซโลกทรงสมประสงค์ลูกด้านกันดีได้ดอกดังไม้ ลูกของคุณพ่อเกินคุณแม่ท้องล้วนนอนความจะพันพ่อเพพายพวกโมเจ้านอนงายจะพันละพ่อเพเป่าตึงมือ เจ้ากระเป๋าเจ้าล้วน แต่ง โอ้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  แล้วพี่น้องนั่งอยู่นี่ก็คือดังเดียวกันเด้แม่เด้อผู้เพิ่นท่านไปแล้วให้ไหลขึ้นไหลกว่าเก่าผู้เพิ่นทานบาทหนึ่งก็ดีทานยี่สิบบาทก็ดีผู้เพิ่นทานหนึ่งร้อยบาทก็ดี หรือผู้บ่ทันได้ทานก็ดีหรือผู้เริ่มเงินยืมเงินน้ำหมูมาทานก็ดี ยืมกันแล้วก็คืนเงินให้กันแน่ จ้าถูกจะให้ได้ถามด้วย ถ้าจีถามมาแล้วถ้าเธอบัญชวาดิ อ้าวน้อแม่กันแม่เจ้าท่านบาทให้ไหลขึ้นโพละสาวแม่สาธุ อันโยมแม่โยมพ่อบ้านน้อยโอบนท่านเศร้าให้ไหลเข้าเป็นรอยสาธุ แม่เอ้ยแม่กันพอได้ท่านลอยให้ไหลเข้าเป็นพันสาธุ เมื่อนี้พอท่านเงินพันมาท่านมีจากคนอยู่ คิดต่อลูกอีแม่ท้องล้วนผู้เป็นเป็นเจ้าภาพนั่งใส่ลายอยู่นี่พ่อสิได้บ่แบ่งพันเอา ไอ้จิใจก็กันละบาลูกอีแม่เฮานี่ ลูกไผ่ก็ได้ลูกไส้ก็ดี ลูกสาวลูกเขยก็ดี ลูกในเปียง เมื่อมีที่แบ่งพันผู้ใดมีกระจกออกมาก่อนกระเด็ดจะงานกันเอาล่องเบิงนั่งเบิงสละ แม่เอ้ยลูกเจ้าน่ะกำลังจกได้แม่เด้อถ่าซะก่อนแม่ ลูกไผ่หรือลูกสาวกับบ่จักดอกลูกไผ่แต่แท้ละให้มา บัดนั้นจังคอยเอาน้ำกันกระเด็ดตัวเจ้าสิยากหยังนั่งสักลากอยู่นั่นถือพวกละร้อยท่านตัว โอ้ยถ่าอยู่เด้อ แม่เอ้ยผู้ใดผูกแขนเจ้าผู้ละร้อยละร้อยก็ดีดอกแม่แต่ว่าผูกแขนพันเดียว ผูกผู้ละพันกับพันก็ดีละ เจ้าเฮ็ดไว้ให้อันไหนก็มีแต่เจ้าแนวเดียวตัว บัดให้อีแม่ มาผูกแขนผู้ละเศร้าละเศร้า อีแม่ต้องด่วนรับบ่ได้ ป้อนลงนี่เมื่อเลยพี่ โอ้ยเนาะแม่ลูกของแม่บ่ได้ผูกตั้งแต่ปลาย ผูกเงินน้ำโยดอกแม่ เงินพันนี้ผู้ขาเสียบ่ใส่ดอกสิไปอัดกรอบไป มางวดหน้าก็จะมาอ้างนี่แหละเด้อลูกอีแม่ต้องล้วน ท่านน้ำแม่มาสันเด้อ สัญญานะ บัวไล อ้าวเนาะแม่เมื่อนี้ลูกของแม่ตกทุกคนเด้อท่านมาเมื่อนี้จำกันแล้วผูกแขนแม่กะหักแล้ว คิดหอดแม่เฮาหลายบายจะตังมาทาน ละว่าเงินคำแบ่งเพิ่นได้เอามาให้เป็นปัจจัยสามพันบาทแม่นบ่ ถ้ามาดนั่นกะพันถ้ามาดนี่กะพันแม่นบ่ ถ้ามาดนี่ห้องแอกแอกก็ได้พันน้ำหมูโอ้ย เอาจักว่าจังซี่ไข่ผู้อื่นเป็นผู้ว่าสักกะไข่ข่อยเมื่อยอันผู้ว่าก็ได้จักสองเนี่ยกะไข่เนาะแม่นบ่พอสวัย อ้าวท่านเท่าไหร่กะบ่ว่าดอกแม่จ๋า ท่านไปแล้วจะได้บกเกินหาดจะได้ขาดเกินวังสัพพะกะลังอะไรเต็มดอกดังเก่าให้บุญคนเอี่ยมแม่ท้องล้วนนี่ตุ้มโลกเต้ากันไปนาโยสำบาย แม่เอ๋ยแม่ไว้พรให้ลูกเจ้าแน่ยามมาโลกหมู่เจ้าทำกันค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายดอกแม่เด้อ นี่ ขายเป็ดย่างไก่ย่างสตางนั่นในลังโฮมขายขนมข้าวต้มผัดปีแตงโมที่กระโปงขนมปังกระตัวขนมกระเนกระเจกระละต้องละขายใส่นาฬิกาเสียไหมเงินในไหล ลื่นลื่นลื่นข้าวทองเจ้าโพละแสนสองแสนสามแสนสาธุ สี่สอง แน่เด้อ หนึ่ง เอาละเนาะเนาะแม่มือนี่จังมาสมควรแล้วเนาะได้ดีก็ได้ว่าสิได้ลาพวกพี่น้องกันงานนาพนังรออาจจะมีงานนางานหลังมา โอ้ยให้โทรหา จานสำรองแม่เด้อแม่เด้อ หรือว่าสั้นเบิ่งยูทูบก็ได้เบอร์กะโยหันกะละอีได้อีแม่เบอร์มหาช่วงโชติจิรวัฒนาเมธีเบอร์อาจารย์สำรองกากมีแต่ว่าบ่ขึ้นง่ายโดนโดนกะจังขึ้นโตเจ้าปัดบ่เห็นขั้นมาสั้นเอากระดาษกับปากกามาเด้อแม่เด้อสิมาเขียนมาโนดสิบอกเบอร์โทรไว้ขั้นบ่สั้นโทรศัพท์ก็ได้ยกขึ้นมากดกดกดน้ำย้ำฉันบอกกดครบแล้วก็โทรออกแม่เด้อโทรออกแล้วก็เมมใบดอกแม่เด้อผู้ลังคนประสงค์ใส่ว่าสิเมมใบใส่ปฏิว่ากับเมมใบโทรศัพท์นั่นละแม่เมมไม่ว่าจังใดอ้าวกับเมมใบว่านี่แม่นเบอร์พระอาจารย์สำรองว่าสันตัว แต่ขอร้องอย่างหนึ่งขอร้องอย่างบัดเตขอร้องห้าม เมมไว้บาเบอร์ที่รัก มันสิยากโพโยเฮียน นี่ครับไปนี่ฮะแล้วเจียผัวตรวจโทรศัพท์สนักว่าเบอร์บักใดอยู่เนี่ย อ้าวกดเอาจดเอาเด้อเบอร์โทรจานสำรอง เมื่อไรแม่กับท่านทวนไม่เด้อ โทษเด้อแม่โทษโลดแม่โทษเดี๋ยวนี้ก็ได้โทษเด้อแม่หรือสิโทษยามเศร้าดอกยามแลงกะบ่ว่าจานสำรองก็สินั่งรับตอนคอยถ้ารอรับสายฮัลโหล ไปโทรมาเป็นจังสันฮะนี่ตาย ระบบสั้น ไปโทรมาน้อง แม่เอ้ยแม่บัดนี้จังมาสมควรแล้วเสียลาอะไรไปก่อน ลาก่อนเด้อญาติพี่น้องนอก น้ำ จังพบกันแล้วล่ะนะ สัตทา โอ้ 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 ย นาโอ้ยน้อยน้อ น้อง